สวัสดีครับ สวัสดีคุณด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม ระเบิดบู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 ดแต่ว่าวันนี้เราไม่รู้อยู่แบบอะไร แต่ว่ารู้แค่ว่ามันเป็นแบบ horror นะแกนะเอา มุกเดิมเลยอีดอก เอา อะไรแก ฉันไปแล้วฉันก็ตายเลยอ่ะ เปิดไฟให้ด้วยแก เอา ไม่ทันกูหรอก ไม่ทันกูหรอก เอ้า เห็นกูได้ยังไงเนี่ย อีสารพี โอ้ย ไม่ทันกูหรอกค่ะ ลืมทันปะ ทันแน่เลย เอ้า อีห่อ รู้ได้ยังไงเนี่ย อีนี่ฉลาดเวอร์แก ฉลาดอ่ะ ก็คือเราไม่มีสิทธิ์แบบ เอ้า อีห่า อีสารผี มันรู้ได้ยังไงแกว่าเราอยู่ที่นั่นไหนอ่ะเอ้ย อ่ะ ลงไปใหม่เธอเอ้ย มันวาร์ปได้ปะวะแก โอเค ฉันเห็นเหมือนคนอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ เหมือนคนกำลังกระโดดอยู่ แมปมันก็วนเหลือกันเหลือเกิน โอเค เรามาที่เดิมปะ นี่คืออะไรอ่ะ รูปวง แกเอ่ย นี่คืออะไรต้นงิ้วเหรอยา ไล่กูไปไหนอ่ะ อ๋อ ให้วิ่งไปเรื่อยแกแบบ survivor อะแก วิ่งไปเรื่อยๆคือแบบเอาตัวรอดจากผีไง เออ เกมนี้มันเลิศอยู่ คือไม่มี safe zone ให้ มันจะมีแบบ safe zone ให้ปุ๊บเข้าไปปุ๊บแล้วก็แบบ ยังไงอะ ก็แบบหยุดเวลาแล้วอะไรเงี้ย อ้าว อะไรเนี่ยแก วิอย่าบอกนะว่ามันเอามา อีห่าเอ้ย อีสารเลว อีห่าอีควายอีปอบ อีผีปอบ ไปยัง ไปยัง ไปแล้วมั้ง มีทางตันแก ผู้พัฒนาเกมคงจะแบบ แกเรามาถูกทางปะวะ โอ้โห ถูกทางเวอร์ ถูกไปเจอมันอีเวน อย่าแก อย่าตามฉันมา เอา กูว่ามันรู้แน่เลย ว่าแบบเราอยู่ไหนอะไรเงี้ย โอ้ยดอก อีห่าน่าตลกอะมันไม่น่ากลัวนะแกแต่มันตลก เอออันนี้ตลกอันนี้น่ากลัวอยู่นิดนึงแก ถ้าถามว่าอีไหนน่ากลัวสุด อีนี้น่ากลัวสุด นะจ๊ะ เฮ้ยอีนี้น่ากลัวสุดเลยแก หอย โอ้โห กลายพันธุ์เวอร์ ลงไปเลยแกอุ้ยอีนี่ตายแล้วกูสะใจกูเหลือเกิน เดี๋ยวกูไปตามมึงเองไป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  กูไปกับมึงเองเดี๋ยวกูไปกับมึงเอง อย่าบอกนะว่าอีนี่พาไปตัดกูไปตายอ่ะ อีนี่พากูไปตายแน่เลยกูว่านะมึงดูมึงดู ดูมันดูมันดูมัน เออมันดูหลังให้กู ทำไม ทำไมทำไมมึงเห็นไหมล่ะว่าแล้วมันพาเรามาตายอิสระเลเว้ย มันอะไรเนี่ยว้าว อีห่าอีควาย มึงจะลากมาแมงมาแมงมึงอย่างฮะอีห่าอีควายอีปอบอีผีปอบ ว่าลงไป ไม่รอดแน่เลยเห็นปะ อีดอกดูดิ มึงดักขนาดเนี้ย มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา ขึ้นมาเลย นี่ค่ะอีเอาตา อีพวกนี้ก็คือแบบ คือมันไม่ได้จับมันไม่ได้เห็นเรานะฮะ จริงๆคือแบบว่าความจริงแล้วมันคือเรดาร์จับมันใช้ระบบแบบเรดาร์จับพวกเราอะเธอ มันไม่ได้แบบว่าอุ๊ย อ๋อมันมีหลายตัวเกกูว่าอยู่ถ้าตัวเดียวมันก็หายากอยู่นะ เห็นปะมันเห็นว่ามันรู้เองอะว่าเราอยู่เนี่ยใคร เนี่ยฉันเดินอ้อมเลยดีกว่าให้มันเดินอ้อมด้วย ใครลงไปก็ตายอะมึงเลย ลงนรกกันไปอะอีหยอก ดูดิ เขาจะไปลงนะ แล้วมันก็เดินมา สองตัวบุ้มบัมบุ้มบัมตรงนั้น อีห่าอยู่ตรงนี้ จะให้มันมาเดินอย่างนี้ยังไงวะ ฮะ อะไรเนี้ย โฆษณาเก่งอีห่าอีตอแหลกูไม่เชื่อมึงหรอก โกหกกูอีควาย <laughs> มึงมันจะ save เวลาของอีนั่นนะอีกอีโอโกมิมิ อะไรอีมิ ลิ ลิ จอมโอ้ย มันพิมพ์มั่วแน่เลยแกอีนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ กูเรียกว่าอีโอโกะแล้วกัน ไปแก กี่นาทีแล้ว6 นาทีแล้วไปจ้ะจะออกไปกับท้องฟ้า มาตบกูได้มา มันตบไม่ได้ไงแก ถ้ามันเป็นแบบอย่างอื่นฉันตบได้อยู่แต่อันนี้มันเกมผีคือต้องหนีมันอย่างเดียวอะแกตบมันไม่ได้ ไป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 เออนั่นแหละเอา กูทันเด็ดยางด้วยอีหามึง มาค่ะมา มา วิ่งหนีกะหรี่กันแก อ่ะ ลองดูดิ กูว่ามุมอย่างเงี้ยปลอดภัยอยู่นะถ้าเกิดไม่มีคนล่อมานะ เออ อีปีบริกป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 ิกบริกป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 ิกบริกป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 ิก อีปิกบริกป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 ิกบริกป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 ิกบริกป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 ิก อีปลิก น่าเบื่อแก น่าเบื่อเวอร์อะ จะซ้ายที จะซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีขวาทีขวาที จะมาไหมจะไม่มา โอ้ย นั่นไง มันวิ่งมาแล้วอ๋อมันไปทางนู้น กูรู้มันล่อมาแล้วเอ้ย อีซาราพีนาคาโฆษณาอีกละเนี่ยจะตายเพราะอย่างเงี้ย เนี่ยอีสำเพ็ง เออพออีสองคนนี้ออกหมดปุ๊บก็มีแค่พวกกูแหละจะตายหากัน นะจ๊ะ อีกคนนึงไปไหนวะ จับเรดาร์กันอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ใช่ป่าวะ ฉันเห็นแค่คนเนี้ยอีกจุดหนึ่งฉันไม่เห็นอะ อีนี่โปกันไกลแน่เลยเนี่ยอีโปแม่งโปอ่ะ อีนี่มันโปแน่ๆเลยแก เอ้าครบ100แล้วเหรอเนี่ยเร็วจัง โอเคประตูมันอยู่ตรงนี้เหรอ ไกลมากอีดอกไปแล้วแกฉันออกละ <laughs> ฉันเบิดคำเสียเล่นเออฉันเบิดคำเสียเบ้า